ถ้าวันหยุดภรรยาขอร้องท่านเปิดเพลงเตรียมตัวนะตบมือต้อนรับก่อนนะพอเสียงปรบมือลงปุ๊บเอาเลยนี่ขอบคุณมากครับนี่เราต้องเขาบอกว่าทุกอย่างอยู่แล้วแม่ขออนุญาตเรียนเชิญยืนเพื่อต้อนรับท่านรัฐมนตรีโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ยืนเลยแล้วหันหน้ามาทางนี้
สวัสดีครับผมนิรัตน์ อบอ้อมผู้สองอำเภอละแมแทนท่านนายอำเภอละแมครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนด้วยความยินดีครับพี่น้องครับ ท่านครับ มีดอกกุหลาบทั้งสองข้าง นะครับเรียกว่าความรักและเคารพมีทั้งซ้ายและขวาเอาท่านสสสรวุฒิสวัสดีครับ ท่านสสสวัสดีครับ
คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณธีรชาติปานวิรุธรัตน์เลขานุการรัฐมนตรี
มวลชน นะครับทั้งท้องถิ่นท้องที่และพี่น้องเกษตรกร นะครับ เป็น น้ำมะพร้าวหอมท่านเฉลิมชัยครับจากเกษตรของอำเภอละแม นะ มอบให้กับท่านสราวุธอ่อนละไม ท่านสสคนใหม่ของชุมพรเรา นะครับโดยมีท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นเบอร์2ของพรรคนั่นก็คือท่านเป็นเลขาธิการพรรคนะครับเรียกว่าเป็นแม่บ้านผู้ขับเคลื่อน ทั้งนโยบายและภาคปฏิบัติของกระทรวงเกษตรสู่ภาคประชาชน นะครับ ละแมเราเป็นเมืองเกษตร นะครับพี่น้องประกอบอาชีพที่สำคัญก็คือเจ้าประเทศญี่ปุ่น นะครับและก็เปลี่ยนมือผู้บริหารมาจนถึงปัจจุบัน นะครับก็ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้นั่งปรับอิริยาบถสักนิดหนึ่งก่อนเข้าสู่พิธีการ แต่ด้วยภารกิจและภาระงานที่ท่านรัฐมนตรีต้อง ประกอบภารกิจหลายเรื่องหลายที่โอกาสนี้ผมขอเข้าสู่ขั้นตอนของพิธีการ
การกรมส่งเสริม สหกรณ์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมนายนิรัตน์ อบอ้อมปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มงานบริหารปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอละแม ในนามตัวแทนพี่น้องเกษตรกรประชาชน ส่วนราชการชาวอำเภอละแมจังหวัดชุมพร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนที่ได้กรุณาลงพื้นที่ตรวจราชการการดำเนินการมอบปัจจัยการผลิตต่างๆและใบรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร แก่ผู้แทนเกษตรกรในท้องที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพรในวันนี้ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่ชาวอำเภอละแมจังหวัดชุมพรที่ท่านกรุณาให้ความสำคัญในการติดตามและขับเคลื่อนงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าถึงระดับรากหญ้า ให้เสมือนเป็นสมาชิกในครัวเรือนเกษตรกร กับผมขอนำเรียนข้อมูลอำเภอละแมจังหวัดชุมพรเพื่อทราบข้อสังเกตดังนี้ อำเภอละแมจังหวัดชุมพรมีคำฝัน หาดทรายสวยทะเลใส ท่องไฟน้ำตกจำปูนศูนย์ ผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองลองอาบน้ำแร่แลถ้ำเขาภูดูแข่งเรือใบโบราณแหล่งวิทยาการแม่โจ้มีประชากรประมาณ 29,394 คนแบ่งการปกครองเป็น 4 ตำบล 47 หมู่บ้านรวมเนื้อที่ประมาณ 200,000 ชาวอำเภอละแมจังหวัดชุมพรอันจะทำให้พี่น้องประชาชน ชาวอำเภอละแมจังหวัดชุมพรมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณท่านนิรัตน์อบอ้อม
เฉลิมชัยศรีอ่อน ท่านสราวุธอ่อนละไม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพร ท่านอิสระพงษ์มากอำไพสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพร ท่านมีศักดิ์ภักดีคง อดีตอธิบดีกรมประมงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็แขกทุกท่านครับ ผมนายไพฑูรย์ชนะชูผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์ ในนามพี่น้องสมาชิกกระบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในอำเภอละแมจังหวัดชุมพร ต้องขอกราบขอบคุณ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ที่ได้กรุณามาตรวจราชการในพื้นที่ตำบลทุ่งคาอำเภอละแม และเป็นประธานในพิธีมอบปัจจัยการผลิตต่างๆพร้อมมอบใบรับรองมาตรฐานสินค้า แก่ผู้แทนเกษตรกรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พี่น้องเกษตรกรของจังหวัดชุมพรในวันนี้ ตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่เน้นสร้างความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์และก็กลุ่มเกษตรกร และเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้การขับเคลื่อนงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าถึงระดับรากหญ้า ให้เสมือนสมาชิกในครัวเรือนของเกษตรกร กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ได้นำนโยบายมาขับเคลื่อนจนเป็นรูปธรรมดังเช่นกลุ่มเกษตรทำสวน ทุ่งคาวัด ผมขอกราบเรียนว่ากลุ่มเกษตรทุ่งคาวัดตำบลทุ่งคาอำเภอละแม มีสมาชิกทั้งสิ้น707 คนณวันที่ 30 ธันวาคม 2565 กลุ่มมีทรัพย์สิน2,700,000 เศษ มีหนี้สิน1,900,000 เศษมีทุนของกลุ่มเอง 780,000 เศษ กลุ่มมีผลการดำเนินงานที่กำไรสุทธิประจำปี 560,000 เศษ ธุรกิจหลักของกลุ่มเกษตรกรทำสวนทุ่งคามี 3 ธุรกิจ คือธุรกิจ จัดหาสินค้ามาจำหน่าย ธุรกิจให้เงินกู้แก่สมาชิก ธุรกิจรวบรวมผลิตผลจากสมาชิก โดยรวบรวมกล้วยหอมทอง เพื่อส่งไปขายในประเทศญี่ปุ่น ในรอบปีที่ผ่านมามีปริมาณรวบรวม 403,000 กิโลเศษ คิดเป็นมูลค่า 5,900,000 เศษ การส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรทำสวนทุ่งคาได้รับความร่วมมือจาก หน่วยงานทั้งในกระทรวงเกษตรและก็หน่วยงานภายนอก อย่างเช่นกรมวิชาการเกษตรสนับสนุนพันธุ์กล้วยตอนเริ่มแรก กรมส่งเสริมการเกษตร สนับสนุนโรงงานแปรรูปผลิตผล กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กรมส่งเสริมสหกรณ์มีหน้าที่ตามภารกิจงานหลักอยู่แล้ว มหาลัยแม่โจ้นะก็สนับสนุนด้านวิชาการแก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน ได้เป็นประธานในพิธีเปิด และประธานในพิธีมอบปัจจัยการผลิตต่างๆพร้อมมอบใบรับรองมาตรฐานสินค้า GAP แก่เกษตรกรและพบปะให้กำลังใจสมาชิกสหกรณ์เกษตรกรตลอดถึงทุกท่าน ที่มาร่วมกันในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านที่ ได้รับ มอบพันปลานะครับ10 ราย150 ถุงขึ้นเวที เป็นปลาของกระทรวงเกษตรซึ่งมอบโดยท่านรัฐมนตรีว่าการเชิญน้องต่อครับ
ลำดับถัดไปนะ
เจอไหมใช่ไหมน้อง
ใช่เลยค่ะ
มีภาพปรากฏ
จาก
พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวถูกรัฐมนตรีตำหนิว่าถ่ายยังไงรัฐมนตรีไม่ทำไมเขาบอกนี่คือหลักฐานของคุณภาพทุเรียนที่ผ่านอร่อยมากนะครับ ได้ดีเด่นของภาคใต้
ใช่แล้วค่ะ
และพวกเราทำไมไม่ปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ
อำเภอรักษาการ ในอำเภอ ละแม ท่านสราวุธอ่อนละไมนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรนะครับ ท่านอิสรพงษ์นาคอภัยนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรเช่นเดียวกันนะครับท่านธีรชาติปานวิรุรักษ์ อดีตสสนะครับแต่วันนี้พักให้ไปช่วยฝ่ายบริหารนะครับไปเป็นเลขานุการของรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับท่านศรีนิตเลิศไกร ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีนะครับท่านมีศักดิ์นะครับ ท่านมีศักดิ์ท่านเป็นอดีตอธิบดีนะครับผมเห็นว่า ตอนท่านเกษียณเสียดายความรู้ความสามารถนะครับก็เลยเรียนเชิญท่านว่ามาเป็นที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ทำเพลินไปเพลินมาก็เลยมาเป็นผู้สมัครของผมเลยนะครับ ท่าน สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่าน ข้าราชการทุกส่วนเลยครับผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งในระดับกรมนะครับระดับภูมิภาคจังหวัดทุกๆท่านนะครับ ที่มาร่วมในวันนี้มาทุกกรมเลยครับขออนุญาตท่านยืนขึ้นนิดหนึ่งนะครับ มาทุกกรมนะครับ <laughs> นี่คือข้าราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ ซึ่ง ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มาที่ละแมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมีความต้องการคืออยากให้พี่น้องชาวละแมนะครับ มีความสุข อยากให้พี่น้องชาวละแมได้รับการแก้ไขปัญหานะครับ บอกแล้วหาให้กับพี่น้อง เกษตรกร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในวันนี้นะครับวันที่โลกมันเริ่มเปลี่ยนแปลง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยที่ผ่านมาทุกท่านคงจะมองว่าเราก็คือมีหน้าที่ผลิต นะครับสินค้าเกษตรนะครับสินค้า ประมงเนื้อสัตว์พืช นะครับ
นะคะพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะสามารถเข้าไปชมบูธได้นะคะที่หน่วยงานได้ออกบูธแล้วก็จัดนิทรรศการนะคะด้านในนะคะจะมีการแจกพันธุ์ปลาแล้วก็ดินประเภทต่างๆนะคะเป็นดินอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์นะคะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เลยค่ะตอนนี้พี่ๆเขารอพวกเกษตรกรอยู่แล้วนะคะ
น้องครับเมื่อกี้มี เกษตรกรท่านหนึ่งนะครับตั้งใจที่จะ สื่อถึงรัฐมนตรีในประเด็นปัญหาแต่ว่ามาไม่ทันเดี๋ยวใครที่ตั้งใจจะมีหนังสือมอบให้รัฐมนตรีบนเวทีไม่ได้เดี๋ยวพี่นักประชาชนของกลุ่ม นะครับเพราะตำรวจภูธรพิทักษ์สันติราษฎร์ พี่น้องครับด้วยสราวุธอ่อนรับไว้ครับ